ถ้ามีแฟนจะเรียกแฟนว่าอะไร
นี่เขินนะ
<laughs>
<laughs> ถ้ามีแฟนก็อยากอยากอยากเรียกแฟนว่าแบบ baby อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
เงี้ยไม่ก็แบบ พี่ขาอะไรอย่างงี้เออเพราะว่าเราชอบคนโตกว่าไง
น่า เออสำหรับแบม แบมเป็นคนขี้อายนะ พี่เป็นคนขี้อายขี้เขินถ้าจะให้อยู่ดีๆแบบพูดพูดหวานเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเขินต้องค่อยๆปรับพฤติกรรมแต่ว่าถ้าใจจริงถ้าจะเรียกเป็นคำแรกที่อยากเรียกก็จะแบบว่าน่าจะบูบูอะไร
อืม บูบูเหรอ
เออได้ปะ
ก็ได้น่ารักดี
มันก็มันก็มันก็แววอยู่ดีอะเออแต่มันก็เขินนะบูบูอะไรอย่างเงี้ยบูบูมันดูแบบบูบูอะดูหน้าบีบอะไรอย่างเงี้ย
อืมน่ารักน่ารักเออ น่ารักดี อืม
ให้บอกรักอีกฝ่ายโดยที่ไม่มีคำว่ารัก
อ่าคำถามนี้นะคะ คุณต้องการอะไรคะ คิว แอนด์ เอ คำถามนี้คุณต้องการอะไรคำถามนี้คือให้